เตรียมรับปอนเน่อ อย่างตี้บอกตะกี้ว่า ก๋านตี้เฮาได้มาร่วมกั๋นทำบุญตานน้ำ ทำบุญตานน้ำ เกยได้ยินคนเฒ่าว่าเก่าเปิ้นว่าเนาะ ตานน้ำเป๋นมหาเศรษฐีเนาะ นั่นน่ะ ตานน้ำเฮาจะได้เป๋นมหาเศรษฐีสืบไปตังหน้า แล้วก็บุญตี้เฮาได้ทำกั๋นในวันนี้เนี่ย จะเป๋นพลวปัจจัยเกื้อหนุนหื้อหมู่เฮาตังหลาย ตี้มีจิตใจ๋อันเป๋นกุศลมาร่วมกั๋นทำบุญ ทำบุญกั๋นในครั้งนี้เนี่ย ได้หื้อความจุ่มเนื้อเย็นใจ๋ แก่พระสงฆ์ แก่คนตังหลาย น้ำเป๋นสิ่งสำคัญ ประเทศไทยเฮามีแม่น้ำเจ้าพระยา ปิง วัง ยม น่าน นี่มันไหลไปรวมกั๋นเป๋นเส้นเลือดใหญ่นะ น้ำไปตี้ไหนก็ยังมีความเจริญรุ่งเรือง มีความจุ่มเย็นอยู่ เก๊าไม้บ่มีน้ำก็แห้งต๋าย เฮาก็หันเนาะ เก๊าไม้ได้น้ำก็เจริญงอกงาม หมู่เฮาก็เหมือนกั๋น เมื่อเฮาได้มาร่วมใจ๋กั๋นสร้างระบบน้ำไว้หื้อกับวัดถ้ำขุมทรัพย์ในวันนี้ อาตมาภาพในนามของพระสงฆ์ของวัดถ้ำขุมทรัพย์นี้ก็ขออนุโมทนายินดีในก๋องบุญก๋องกุศลอันยิ่งใหญ่ ตี้ท่านทั้งหลายได้ตั้งจิตตั้งใจ๋มาร่วมกั๋นอนุโมทนาตานในครั้งนี้ ก็ขอบุญกุศลตี้ท่านทั้งหลายได้ร่วมใจ๋กั๋นกระทำไปในครั้งนี้เนี่ย จงเป๋นพลวปัจจัย ส่งย้อนกลับไปหื้อท่านได้มีความสุขความเจริญ ได้มีความสบายอกสบายใจ๋ จุ่มเนื้อเย็นใจ๋ บ่หื้อได้กั้นได้อยาก บ่หื้อได้แห้งได้แล้ง หื้อมีแต่ความปีติ ไปตังใดก็ขอหื้อได้รับน้ำใจ๋จากคนอื่นๆ จากคนทั่วๆ ไป ไปตังใดก็ขอหื้อได้รับก๋านต้อนรับ หื้อมีน้ำเย็นมาสู่ หื้อมีน้ำร้อนน้ำชามาเนาะมาเกณฑ์ หื้อได้รับก๋านอำนวยความสะดวก บ่ว่าจะไปตี้ไหน จะบ่กั้นน้ำต่อไป ขอหื้อทุกท่านได้มีความสุขความเจริญ ดั่งน้ำตี้ชโลมร่างก๋ายเฮาแล้ว เฮาก็มีความจุ่มเย็น ดั่งนัยยะสรีสัพพัญญูพระพุทธเจ้าได้กล่าวเป๋นมัคคกถาภาษาบาลี ว่า ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย
วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะ วัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ภะวะตุ สัพ
พะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
สาธุ